แนะนำเทคนิคการเบรคในโค้งภายใน 3 นาที
สวัสดีครับพบกับหลุย Moto Ride Fun กันอีกแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเบรกในโค้งครับซึ่งผมจะสอนเรื่องการใช้เบรกหน้าและการใช้เบรกหลังในโค้ง เราจะเริ่มกันเลยครับภายใน3 นาทีเนี้ยผมจะจบให้ได้โอเคฮะลองดูโค้งนี้ครับด้านหน้าจะเป็นโค้งซ้ายเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องที่ว่าผมใช้เบรกตรงไหนบ้างนะครับเข้ามาป๊าดถอนหู แล้วก็เปิดคันเร่งปื๊ดแล้วเรามาดูกันว่าไอ้โค้งที่มันอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถใช้เบรกได้หรือเปล่าครับนี่อ่ะเข้าสู่โค้งซ้ายครับ เราลองมาดูกันก่อนว่าการใช้เบรกใน3โค้งที่ต่อเนื่องกันเมื่อกี้ผมจะใช้ยังไงครับสำหรับในกรณีตรงนี้มันจะเป็นการฝึกการใช้เบรกเข้าโค้งให้มันแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วมันจะทำให้เรามีโอกาสหลุดโค้งได้ยากด้วยครับงั้นเราไปเริ่มกันเลย เราลองมาดูโค้งนี้กันต่ออีกรอบหนึ่งก่อนนะครับสำหรับโค้งซ้ายตรงนี้ ปั๊บเปิดถอนเปิดถอนครับแต่ตรงจังหวะตอนที่เราจะใช้เบรกเนี่ยมันละเอียดค่อนข้างที่จะมาก ถ้าหากเราใช้เบรกได้ถูกจุดอ่ะมันจะทำให้เราสามารถที่จะดึงรถเข้าลายออกลายทำให้รถตั้งตรงได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูในภาพวาดมาอธิบายกันเลย และนี่คือรูปบนถนนครับที่เราเพิ่งไปขี่กันเมื่อกี้และสีเหลืองที่เรากำลังร่างอยู่ตอนนี้จะเป็นรูปแบบในการขี่ครับหรือเรียกว่าลายในการขี่ของแต่ละคันครับส่วนจุดสีแดงเนี่ยเราจะเอาเป็นเบรกหน้าส่วนจุดสีฟ้าเราจะทำเป็นเบรกหลังครับ ซึ่งถ้าหากในกรณีเบรกหลังเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ตลอดทั้งโค้งเลยครับเป็นการประคองรถและตลอดทั้งโค้งตั้งแต่เข้ากลางออกเลยครับส่วนเบรกหน้าเราจะใช้ได้แค่เฉพาะจุดเท่านั้น ถ้าหากเราลองมาดูถึงเรื่องการใช้เบรกหลังเนี่ยทำไมเราถึงใช้ได้แต่ละโค้งในโค้งได้หมดเลยมันอยู่ที่การใช้เปอร์เซ็นต์ครับเลขที่เขียนเนี่ยคือการใช้เปอร์เซ็นต์ของเบรกหลัง ซึ่งถ้าหากเราสามารถไล่การใช้ของเบรกหลังได้เนี่ยเราจะสามารถควบคุมรถให้รถสามารถตั้งตรงหรือนอนรถไปได้ครับถ้าหากเราใช้เบรกหลังมันจะเป็นในกรณีที่ว่าเราขี่ไปและเราจะบานออก หรืออยากจะทำให้รถดึงเข้าไปด้านในมากขึ้น สามารถกดเบรกหลัง ให้ดึงรถเข้ามาด้านในได้เลยครับมันจะเป็นการแก้อาการในการหลุดโค้งได้ด้วยเดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปหน้าครับต่อไปคือการใช้เบรกหน้า ครับสำหรับในกรณีการใช้เบรกหน้าเนี่ยเราจะต้องใช้เบรกหน้าให้ละเอียดมากๆครับคือการไล่น้ำหนักเบรกให้ดีถ้าหากเราเข้าไปในโค้งอ่ะและเราดันเกิดกดเบรกหน้าหนักปากในโค้งอ่ะหน้าแถล้มไปเลยครับ สำหรับในกรณีตัวเลขตรงนี้คืออัตราเปอร์เซ็นต์ที่เราจะใช้เบรกหน้าและเบรกหลังในโค้งถ้าหากเราใช้ดีจะทำให้การขับขี่นั้นเบรกได้ลึกกว่าแล้วก็สามารถควบคุมรถได้ดีกว่าคนอื่นครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิป 3 นาที ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Moto Ride Fun ครับ แค่บิดชีวิตก็สนุก ก็คือมันมีสาระความรู้อีกเยอะครับ ถ้าเราสามารถเก็บเกี่ยวและสามารถนำมาใช้ได้ จะทำให้ทุกการขับขี่นั้นสนุกมากขึ้นครับ และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าหากจะได้คลิปไหน ความรู้แนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมทำให้เลยครับ